สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคทดี้สาวลาวเช่นเก่าเนาะพี่น้อง คลิปนี้แคทก็สิมาเว้าเรื่องการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องแล้วก็อาการของสาวแคทที่เจ็บท้อง อาการก็ไข้แน่แหละเนาะพี่น้อง ดีขึ้นหน่อยหนึ่งแหละหากยังปวดอยู่เนาะ เรื่องงานก็คือสาวแคทก็ได้หยุดงานไปสอง สองสามวันพี่น้อง มันเป็นช่วงทดลองงานเพิ่นก็เลยให้พักผ่อนเลยบ่ให้ไปเฮ็ดต่อเนาะพี่น้องสาวแคทก็เลยบ่ได้ไป สาวแคทก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง แล้วก็สิได้หางานใหม่เนาะพี่น้อง งานที่สาวแคทไปเฮ็ดก็เป็นงานอาหารอาหารเนาะ เป็น อ่าอยู่ใน อ่าบาร์น้ำเนาะพี่น้องสาวแคทอยู่ก็ได้ มันก็สิบ่หนักปานใดแต่ว่ามันใช้เวลายาวนานสาวแคทก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ก็คือเข้างานเก้าโมงครึ่ง เริ่มงานเนาะเก้าโมงครึ่งเก้าโมงเช้าพี่น้อง บัดนี้เฮ็ดจนฮอดประมาณสิบสองโมง เอ่อประมาณบ่ายโมงเนาะพี่น้อง บ่ายหนึ่ง ก็ได้พักเบรกเนาะกินข้าวเที่ยง บัดนี้เริ่มเริ่มเฮ็ดอีกสองโมงครึ่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดจนฮอดสี่ทุ่ม สาวแคทก็บ่ได้กินข้าวเลยยืนยืน ยืนตั้งแต่สองโมงหลังจากพักเบรกเนาะยืนตั้งแต่สองโมงจนฮอดสี่ทุ่ม ผัดสาวแคทก็เป็นโรคกระเพาะนะพี่น้องคันบ่ได้กินข้าวแล้วสิเจ็บท้อง เพิ่นก็เวลาเฮ็ดงานเวลาเข้างานเนาะเพิ่นบ่ให้กินหยังเลยมีแต่กินแต่น้ำคันเราสิกินเราก็ต้องรีบกินแต่ว่าสาวแคทบ่มีเวลากินเลยพี่น้อง ไปเฮ็ดมื้อเดียวก็จนโซ บ่ได้กินข้าวเนาะ เพราะว่าแขกก็หลายคนหลายเนาะเวลากินข้าวก็บ่มี เฮ็ดเอ่อลูกค้าบ่มาก็เราก็ต้องได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้อง คันสิกินก็ต้องได้รีบกินผัดสาวแคทเฮ็ดมื้อแรกนะ มีแต่แนวเผ็ดสาวแคทน่ะกินบ่ได้พี่น้องมันเผ็ดก็เลยกินข้าวกับน้ำปลา บ่มีแรงเลยบัดนี้เฮ็ดงานจนสิล้มพี่น้อง ผัดมาฮอดห้องขาจนไข้สาวแคทก็ ก็เลย พักผ่อนก่อนเนาะสิได้หางานใหม่งานที่แบบเราถนัดบ่แม่นว่าเลือกงานนะพี่น้องงานใดเราบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เราก็สิบ่เฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดไปมันก็ ฝืนร่างกายตัวเองเนาะพี่น้อง สาวแคทก็เลยว่าสิหางานอีกงานใหม่อีกเนาะเพราะว่า สาวแคทบ่ได้ไปเฮ็ดแล้วเดะเพิ่นก็เลยให้หยุดเลย สาวแคทก็ยังเจ็บท้องอยู่พี่น้อง คลิปสาวแคทก็เจ็บท้องพี่น้องเอ้ย เจ็บท้อง อั่น ตอนประมาณเที่ยงคืนเนาะพี่น้อง ตีหนึ่งเจ็บท้อง บ่ได้นอนเลยจนฮอดตีสี่ตีห้าพี่น้อง <laughs> เจ็บท้องแรงเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นก็ตื่นเช้ามาแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้ซื้อยามาให้สาวแคทกิน แล้วก็ต้มน้ำร้อนน้ำอุ่นกินเนาะพี่น้อง อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ยังเจ็บอยู่ในท้องเนาะ สาวแคทก็สิได้เริ่มหางานใหม่อีกเนาะพี่น้อง เพราะว่างานร้านอาหารสาวแคทไปทดลองงานแล้วสาวแคทก็ได้หยุดเพราะว่าเจ็บท้องเนาะพี่น้อง หาก็เริ่มทดลองหยุดแล้วเพิ่นก็เลยสิให้พักผ่อนเลยนะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ให้ไปเฮ็ดเลยเนาะ คันสิไปเฮ็ดก็เราหยุดหลายมื้อเลยเนาะพี่น้อง สาวแคทก็เจ็บท้อง คันบ่ไข้บ่เซาว่าสิไปหาหมอพี่น้อง กินยาก็คือรู้สึกดีขึ้นอยู่เนาะ แต่ว่าก็ยังเจ็บคือเก่า ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เป็นห่วงสาวแคทเนาะ สาวแคทก็ไคแหน่แล้วเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดงานสาวแคทก็อยู่ห้องเนาะ เพราะว่ายังหางานอยู่เนาะ งานก็แบบว่า ถ้าเป็นตอนกลางวันน่ะสาวแคทน่าสิเฮ็ดได้พี่น้อง คันกายประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มขึ้นไปแล้วสาวแคทเจ็บท้องเลยเดะพี่น้อง เพราะว่าท้องเราว่าง สาวแคทต้องกินแบบคันบ่นอนอะนะ คันนอนดึกแล้วต้องมีแนวกินรองท้อง แต่ว่าคันสิกินอยู่ในร้านอาหารน่ะเนาะพี่น้อง มันก็คือแบบมีกล้องวงจรปิดแล้วก็ผู้เฮ็ดนำกันน่ะก็เจ้าสิบอกว่าบ่ให้กินเวลา เวลางานเนาะพี่น้องกินได้แต่น้ำเปล่า บัดนี้ผัดยืนบ่มีฮอดบ่อนนั่งเนาะ ก็เลยเมื่อยแรงพี่น้องบ่ไหว สาวแคทก็เจ็บท้องแหน่ลำไส้แหน่เนาะ คันบ่ได้กินข้าวท้องว่างแล้วสิเจ็บแรงพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าออกมาก่อนสิไปหางานใหม่ งานนั้นหายากก็แม่นได้งานแล้วก็ไผบอกก็ว่าไผก็ว่าเฮ็ดเลยลองเฮ็ดเลย แต่ว่าร่างกายเรามันบ่พร้อมเนาะพี่น้อง แต่ว่าคันเฮ็ดน่ะเฮ็ดได้ แต่ว่าเฮ็ดไปแล้วเดี๋ยวมันสิเจ็บท้องแล้วเป็นนั่นเป็นนี่อีกมันก็ยากเนาะพี่น้อง สาวแคทก็เลยหยุดก่อนแล้วสิหางานใหม่เนาะบัดนี้ สาวแคทก็สิได้เริ่มหางานใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเฮ็ดงานก็ได้ หาก็ได้เฮ็ดมื้อเดียวเนาะพี่น้อง เพราะว่าคันนอนดึกแล้วสาวแคทสิเจ็บท้อง ทดลองแล้วเนาะก็ยังเจ็บคือเก่าว่าสิเจ็บหรือบ่เจ็บก็ยังเป็นพี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดแนวใดสาวแคทจั่งสิเซาเจ็บท้องเนาะ กินยาแล้วเนาะหาก็ไคแหน่ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้สาวแคทแหน่เด้อ ท้อพี่น้องเอ้ย จักสิได้งานหรือบ่ คันบ่ได้ก็ย้านได้เมือตั้งหลักอยู่บ้านพู้นแหละ คันสิเมือหั้นยังมีหนี้มีสินอยู่เนาะพี่น้อง ลงมาก็ยาก ลงมาก็บ่แม่นง่าย สาวแคทก็เลยตั้งใจอีกก่อน สู้อีกก่อนจักตั้ง คันบ่ไหวอีหลีก็จึ่งสิกลับบ้านนะพี่น้อง กะเทินได้มาแล้วเนาะ เราได้มาแล้วก็บ่อยากกลับปานใด เพราะว่ายังบ่ทันได้หยังเลย แถมยังเป็นหนี้อีกพี่น้อง ท้อหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง หน่อยหนึ่ง
สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคทดี้สาวลาวเช่นเก่าเนาะ ตอนนี้แคทก็กำลังสิไปตลาดเนาะพี่น้องกับแม่เฒ่า ตลาดหยังเกาะ ตลาดชุมพลนะพี่น้องอยู่ในบางใหญ่เนาะ กำลังสิไปขึ้นวินไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำกันเลยเนาะ
ฮัลโหลคนเดียว
ยังเลย ยังถาวินไหมนะพี่น้องตอนนี้สาวแคทกำลังย่างไปบ่อนหนาบริษัทแม่เฒ่าเนาะไปนั่งไปถาวินอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแคทสิปิ้นแม่เฒ่าให้เบิ่งเนาะ
แม่นบ่แป๊บเองว่ะแม่ก็บ่ฮู้ มันว่าเก้าเด้
ไปพี่น้อง
แม่นบ่แม่นบ่เออแม่เนาะ ที่ลงมันยายอ้อยยังว่ะ ลงเด้อเสี่ยว ลงก็จะเอาที่เท่าไหร่เจ้าน่ะ ที่สองแล้วสิมาจ่าย ระวังรถนะ
ไป
ละรถ
รถหลายล่ะ
มาแล้วบ่ เด้นอกเราบ่ได้สักตอนนี้
เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
ไม่ใช่เรียนมึงดู
เด้ล่างเด้
มันจะมีห
ก็ทำ มาซื้อเนื้อไปหน่อย ว่าจะซื้อเนื้อ หามีรถมาเลย ย่านรถลายเลย
แม่นั่นแหละ ก่อนเราพี่น้องตลาดชุมพล ตลาดชุมพลพาณิชย์ โอ้ โอ้โห
ขักลายขักลาย เพิ่นเอาเงินให้จักร้อยสั่งนั่นสั่งนี่นี่แค่
อืมจังหวัดอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนร้อยต้องร้อยเศร้าบ่ ไปละ
ฟ้าคนห้ามไปแล้ว เหรอ มันหลังคนบอกว่าให้บักน้อยนะ ไม่อยากแบบ เอาเนื้อให้แน่ เห็ดแห้งเด้อ เห็ดให้น้ำพร้อมเอาโลหนึ่ง
เฮ็ดหยังตากแดด
ตากแดดนี่ได้เอางามๆให้แน่ เห็ดเป็นเส้นเป็นเส้นให้แน่
โลนึงเนาะ
เสียงบ่เหงาพี่น้อง
นี่บอกแขนกับอีหยังแหน่
นี่ดอก ดอกแคนกับใช้แอล
บอก เบิ่งดูหน่อยนะ
ในทาง ใช่ใช่
ทางได้สอบแขน
น้องอะ ผู้บอกผู้ผู้ ใครเจ็บท้องก็อยากหลอนเนาะพี่น้อง เราแคทกันนะ
โลร้อยเศร้าเอาหมดเลย
ทั้งหมดนะ น้ำมาจากไหนซื้อมากินจะอยากกิน เราแคทกันมาจากตลาดเนาะพี่น้อง มาต่อเซเว่นต่อ เราแคทสิสั่งข้าวหมูแดงกินเนาะพี่น้อง สั่งข้าวหมูแดงเนาะพี่น้อง เราแคทกัน
โอ้กระแสนะคน
เซเว่น
เปิดหมักไป
เขาไปหลอกมึงเซเว่นปะ
ฮะเข้าก็ได้เข้าเข้าก่อนก็ได้
ออกมาเขามีบอลหนัก นะพี่น้อง เราเฮ็ดเขามาเลาะเซเว่นนะพี่น้อง มักเซเว่นบ่ซื้อก็ขอเขามาเลาะเบิ่ง ก็มีแฮง
มีน้ำปลาเด้
เนาะพี่น้องเขาสาวแคทก็มาเนาะสาวแคทก็สั่งเป็นข้าวหมูแดงไม่เฒ่าเพิ่นก็กินหมี่เกี๊ยว
โอ้ยมันลง YouTube อีกเลย
เนาะพี่น้องมามามากินนำกัน เดี๋ยวสาวแคทก็จะมากินกันเดี๋ยวบัดนี้
มาวันนี้สาวแคทก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวแคทแหน่เด้อ เพื่อให้สาวแคทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ